สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านเลยนะครับผมทั้งใหม่และเก่านะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆก็จัด อี พี พิเศษนะครับมี ยี่สิบสี่ หมายเลขนะครับองค์ละสองร้อยแล้วนะครับผมส่งฟรีนะพี่ๆห้ามพลาดรับชมนะครับ อี พี พิเศษของเรานะครับผมกับพระสวยๆมาฝากวันนี้นะครับผมพี่ๆท่านใดนะครับสนใจพระเครื่องให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผมหรือจะโทรได้เลยนะครับพระทุกองค์นะครับจัดส่งฟรีวันนี้ก็ราคาเบาๆกับพระแท้สวยๆมาฝากนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับหมายเลขหนึ่งของเราวันนี้จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างผิวหิ้งหน่อยนะครับพี่ๆนี่ ปีสามสิบหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกด้วยนะครับผมและเกจิอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาแบบเดิมๆพระไม่ได้ผ่านการใช้นะพี่ๆอยู่คือเขาเก็บอยู่ตามกระป๋องนะครับหลังพปรนิยมนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆราคาสองร้อยเบาๆนะครับแล้วก็องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ๆสวยมากเลยนะครับผิวนี่ม่วงเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นรุ่นลายเซ็นนะครับมหาอุดด้วยนะพี่ๆมหาอุดคงกระพันโชคลาภนะครับวัดบ้านไร่มีโค้ดต่อสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะพี่ๆราคานี้ไม่มีแล้วนะครับสองร้อยนะครับผม เหรียญเจ้าคุณนอนะครับนี่เหรียญเจ้าคุณนอเหรียญกลมหลังนาคปกนะพี่ๆสวยแชมป์เลยนะครับนี่ราคาย่อมเยาไปกันเร็วเลยนะพี่ๆหมายเลขสี่ของเราก็จะเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโตบางพีนะพี่ๆพิมพ์มีหูนะครับผมนี่น่ารักมากๆเลยนะครับผิวหิ้งหน่อยๆนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงชุดหลวงพ่อเพี้ยนหลายองค์หน่อยนะครับนี่เป็นเสือหลวงพ่อเพี้ยนเป็นเสือหลวงพ่อเพี้ยนนะครับพี่ๆนี่เดิมๆเลยนะครับน่าเก็บมากๆสวยอร่ามอีกองค์ก็เป็นสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนนะพี่ๆนี่สิงห์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับราคานี้ไม่มีแล้วนะพี่สองร้อยนะครับหมายเลขเจ็ดของเราก็จะเป็นเหรียญ รุ่นนิยมเลยนะพี่ๆปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมนี่หลวงพ่อเพี้ยนรุ่นสี่สิบหกนะครับสวยๆเหรียญผิวไฟนะครับกับเหรียญทองแดงหมายเลขแปดนะครับนี่สวยเดิมหมดเลยนะพี่ๆราคาเบาๆเลยนะครับสองร้อยนะครับผมหมายเลขเก้าของเรานี่ให้สององค์เลยนะพี่ๆปกปกใบมะขามหลวงพ่อเพี้ยนนะครับผมนี่สองร้อยนี่ได้สององค์เลยราคานี้ไม่มีแล้วนะพี่ๆสวยเดิมๆนะครับหมายเลขสิบของเราก็จะเป็นพระสังกระจายซองเดิมๆนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับซองเดิมจากวัดนะครับผมพระสังกระจายโชคลาภนะครับค้าขายหมายเลขสิบหมายเลขสิบเอ็ดของเราก็จะเป็น พระพิจิตร อ่าพวกเม็ดน้อยหน่านะครับกุกุสาราปูนนะครับนี่หลัง หลังจะเป็นจานยันอย่างนี้นะครับผมนี่อยุธยาแล้วก็หมายเลขสิบสองของเราวันนี้แบ่งปันเลยนะครับหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบหลังยันนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับผมหมายเลขสิบสามของเราก็จะเป็นเหรียญ สวยๆเลยนะครับนี่ทรงผนวดรุ่นสองหรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับปลุกเสกวัดบวรพิธีใหญ่ตลับเดิมเลยนะครับผมหมายเลขสิบสี่ สิบสี่ของเราก็จะเป็นหลวงพ่อเกษมพร้อมเลื่อมนะครับนี่ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับผม อันนี้ก็หมายเลขสิบห้าของเราก็จะเป็นเหรียญสมเด็จวัดเกตชโยสมเด็จพุทธจารย์โตหลังพุทธพิมพ์ปีสองหนึ่งเนี่ยพี่ๆนี่รุ่นนิยมเลยนะครับสองหนึ่งพิธีใหญ่นะพี่ๆนี่หมายเลขสิบหกของเราก็จะเป็นพระแก้วออกวัดศรีขันธ์นะครับเจ้าคุณนออธิษฐานจิตนะครับลงสีนี่เดิมๆเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดของเรานะครับผมก็จะเป็นพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมนี่หน้าตาหูตากระพริบเลยนะครับพิมพ์หายากหลังยันห้านะครับผิวพระนี่นวลผงเดิมๆเลยครับหมายเลขสิบแปดของเราก็จะเป็นปิดตาเก่านะพี่ๆนี่ปิดตาเก่าราคานี้ไม่มีแล้วนะพี่ๆหลังยันนะครับไม่ทราบที่นะครับผมในสององค์นะครับผมอันนี้มีรอยแปะทองด้วยนะครับผมสวยทั้งคู่ หมายเลขยี่สิบของเรานะครับพี่ๆก็จะเป็นพระรอดเลื่อมเก่าเลยนะพี่ๆนี่ พระรอดยุคเก่าๆเลยนะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดของเราจะเป็น พระเนื้อตะกั่วสนิมแดงเก่าๆเลยนะครับพร้อมตลับตลับก็เป็นร้อยแล้วนะพี่ๆนี่เก่ามากๆราคานี้ไม่มีนะปกติขายสี่ห้าร้อยหกร้อยนะครับผมนี่สวยเดิมๆเลยนะครับอันนี้ก็แบ่งปันกันจริงๆนะพี่ๆหมายเลขยี่สิบสองเราก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยมหาเศรษฐีนะครับปีห้าแปดนี่กล่องเดิมสวยแชมป์หมายเลขยี่สิบสามของเราก็จะเป็นพระ ใสรุ่นสร้างศาลาเป็นพระชัยวัฒน์นะพี่ๆสวยพร้อมกล่องนะครับผมหมายเลขยี่สิบสี่ของเราจะเป็นเก้าเกจิคณาจารย์นะครับสุพรรณหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกหลวงพ่อโต๊ะวัดลาดตาลโอ้โหเกจิอีกมากมายนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางองค์ไหนก็ปิดได้เลยนะครับหรือจะซื้อหลายๆองค์เช่าหลายๆองค์ก็ได้นะครับราคาดีไม่มีแล้วนะพี่ๆมาแบ่งปันกันนะครับผมผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับพี่ๆก็หยุดหนึ่งวันนะครับพี่ๆครบเจออีกทีวันเสาร์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ